เสร็จแล้วค่ะ งากับถั่วตัดใหญ่นะคะ ผสมกันค่ะ เอาเก็บไว้กินบำรุงสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะทำงาตัดนะคะ นะคะ งาตัด แต่ยายจะไม่ทำแค่งาตัดอย่างเดียวนะคะ ยายจะผสมเป็นสองอย่างนะคะ ใช้ถั่วผสมด้วยนะคะ ก่อนอื่นยายก็ต้องเอาไปคั่วก่อนนะคะ หรือเอาไปอบเพื่อให้ถั่วสุกให้งาสุกนะคะ ส่วนพอเสร็จแล้วยายก็จะมา มาเบาเบาหรือว่าบดนิดหน่อยเพื่อให้เขา เออละเอียดแต่ไม่แต่ละเพราะว่างาเนี่ยนะคะ เวลาเราทานเนี่ยเราต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ เพราะงาจะย่อยยากนะคะ อันนี้คือสาเหตุนะคะ แต่ว่างาเนี่ย จะมีวิตามิน จะมีแคลเซียม เอ่อบำรุงร่างกายเยอะมาก อันนี้เป็นเป็นธัญพืชที่ที่ดีนะคะ ยายก็เลยตั้งใจจะมาทำงาตัดนะคะ ไว้กินเวลาเราไปทำงานบำรุงกระดูกยายนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวยายไปจัดการเข้าเตาอบนะคะ ยายจะไม่ให้เอ่อจะไม่ถ่ายให้ดูเวลาเข้าเตาอบ ทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาเข้าเตาอบ พอพูดว่าเข้าเตาอบหรือคั่วทุกคนต้องก็เข้าใจแล้วโดยไม่ต้องทำให้ดูนะคะนะคะ จะเอาถั่วก่อนนะคะ ไปเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวจะมาทำวิธีทำให้ดู ส่วนเข้าเตาอบหรือว่าคั่วทุกคนต้องเข้าใจว่ามันคั่วสุกก็คือไม่ต้องไม่ต้องทำวิธีขั้นตอนนั้นให้ดูนะคะนะคะ ตอนนี้ยายก็จะมา เลาะเอา เปลือกถั่วออกนะคะกระเทาะเอาเปลือกถั่วออก อันนี้เอาไปอบมาแล้วค่ะ อบหรือคั่วก็ได้นะคะ ทำได้เลยค่ะ คือทำให้ถั่วเขาหอมนะคะสุกแล้วหอม บางคนก็จะใช้คั่วเอานะคะ แต่ยายมีเตาเตาผิงนะ ยายก็เลยผิง มันร้อนนะ <laughs> มันร้อนปุ๊บยายก็เลยต้องทำอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้ยายก็จะเอาถั่วมาบดนะคะ ใช้วิธีกดเอาค่ะ บดจนกว่าจะได้ที่นะคะ ตอนนี้ยายก็บดได้แบบนี้แล้วนะคะ
ผสมน้ำตาลยายกดวิดีโอแล้วมันไม่ติดนะคะ
เดี๋ยวจะไปเอางามาค่ะ
เราก็จะไปใส่ซึ้งนึ่งนะคะ เนี่ยใส่ให้ท่วมไปในนี้แล้วเราไปใส่ซึ้งนึ่ง เดี๋ยวยายมาทำให้ดูต่อค่ะ ว่าเราจะต้องแค่หัวกะทิล้วนๆเลย
อันนี้ก็งาที่เราอบแล้วนะคะ คืออบแล้ว คั่วก็ได้ค่ะ
ช้อนตวงเอานะคะ
ยายก็จะมาใส่รวมกันนะคะ
สองค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยก็ประมาณครึ่งช้อนชา
แล้วเดี๋ยวเราไปกวนน้ำตาลนะคะ
เหลือๆนะคะ
มาคนให้ทั่วๆกันเข้าๆกันนะคะ เดี๋ยวยายจะไปกวนน้ำตาลค่ะ ส่วนผสมของน้ำเอ่อน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะ เอ่อจริงๆต้องใช้น้ำตาลป่นนะคะ น้ำตาลแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะนะคะ แต่ยายก็จะใช้ตามที่ยายมีละค่ะ ก็คือน้ำตาลแดงทรายแดงเหมือนกันนะคะ แต่เป็นน้ำตาลทรายแดงเราต้องมา ใช้เวลาเคี่ยวหน่อยนะคะ ใช้เวลาคนนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ แต่น้ำผึ้งเนี่ยยายจะไม่ใส่ลงไปในในขณะที่เราเคี่ยวนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยถ้าโดนความร้อนแล้ว เอ่อ ประสิทธิภาพของน้ำผึ้งจะจะลดลง ประโยชน์ของน้ำผึ้งจะลดลงนะคะ แล้วก็ ยายก็จะใส่น้ำมะลิอีกละค่ะนะคะ น้ำมะลิเพื่อกลิ่นหอมนะคะ อันนี้สูตรยายนะคะ ไม่เกี่ยวกับสูตรใครนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะเหนียวนะคะ คือจนกว่าน้ำตาลจะละลายและก็เหนียวละค่ะ ไม่ต้องเหนียวมากนะคะ ความหวานก็แล้วแต่ชอบค่ะ บางบางท่านก็จะใช้แบะแซนะคะ แต่ยายไม่ใช้นะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลผงๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่ยายก็เริ่มอ่อนแล้วค่ะ ตอนนี้ยายก็จะใส่น้ำมะลิลงไปหน่อยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ สูตรของยายเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครเขานะคะ ยายปิดไฟแล้ว ตอนนี้ยายก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ นะคะ อันนี้น้ำผึ้งค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะคนนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วยายก็จะไปกวนกับถั่วกับงาค่ะ ยายก็จะทีเทถั่วลงไปในนี้เลยนะคะ
ถ้ายายทำกับข้าว
ถั่วกับงาค่ะ
ตอนตะวันตกดิน
อันนี้ถั่วกับงานะคะ
ก็จะ กล้องยายก็จะไม่ค่อยดีถ้ายายกินมากถั่วมันก็จะ อันนี้ถั่วดำที่ยาย
แอบฟังอยู่นานแล้วแอบฟังอยู่นานแล้ว
ต้มแล้วนะคะทำให้สุกแล้ว ทำให้สุกแล้วนะคะ ยายก็จะมา
สวัสดีค่ะ
บอกตรงๆว่าอยากกินกับข้าวหลาม
เขาไม่ถนัดเปล่าพี่กบ
แต่ยายเป็นคนกินเน้นถั่วค่ะ ก็สั่งกินเองอยากกินยังไงก็ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องหวังว่าใครจะกินไหมเพราะเรากินเอง ยายเป็นคนชอบกินถั่วชอบทุกถั่วค่ะถั่ว ถั่วเขียวถั่วดำถั่วลิสง ถั่วเหลืองชอบหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นโปรตีน สำหรับคนแก่อย่างยาย
รถรถรถดนตรี
เขากินมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ล่ะตั้งแต่
แล้วยายก็จะมาทำแผ่นนะคะ สูตรยายก็เหมือนเดิมนะคะ ตามทำตามที่เรามีค่ะ นะคะ อย่าไปซีเรียสมาก เราทำได้ยังไงเราก็กินอย่างนั้นค่ะ
เอามันก็ เออเพลงเขาไม่เอาอย่างแป๊บแป๊บถ้าตอนแป๊บ
หรือว่าจะร้องต่อคะร้องไหม
โอเคโอเคร้องก่อนเดี๋ยวร้องก่อน เอาร้องเสร็จจบเอาเพลงนะ เออเนี่ยพี่ร้องกันสามคนเนี่ยเร็วๆเนี่ยพี่บุญมาเขาทนฟังเสียงพวกเรา
ได้แล้วนะ หนึ่งสองสามสาม
แล้ว แล้ว
มาก็ทนฟัง
แล้วคนเปิดเพลงไปไหนแล้วไม่ร้องเราคนเมื่อกี้เนี้ยไปไหนแล้ว
เสียงเสียงมันเพราะจากเขาจะเตือนตกเวทีไปเลยนะคะ
น้องบุญมา
นัก
เอ้ยน้องบุญมาน้องสาครก็ได้ยิน
ธรรมดานักจัดรายการนักจัดรายการจะเสียงดีนะ
ได้ยินเสียงพี่ตกเวที
นักจัดรายการเพลงจะต้องเสียงดีนะธรรมดาแล้วอะ
ค่ะมาแล้วนี่ไงอย่าเพิ่งสะเทือนตกเวทีนะน้องสาวตอนนะอย่ารีบนะพี่โอยังไม่ได้ร้องนะใจเย็นๆเกาะเกาะเสาไอ้นี่ไว้นะเสาจานดาวเทียมไว้นะยังไงก็ไม่ตกเวทีนะ เพลงไม่มีคำลาแต่คือสักคำนะคะ
ขอขอ ขอสัก ขอ
คำคือเรานะคะ
สักเพลงทันไหมครับแรกครับเพลงหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
ไม่มีคำลา
แล้วผม
ได้ไม่ถูกนะ
เราก็จะค่อยๆเขี่ยให้บางนะคะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วยายจะมาให้ดูยาวแล้ว แล้วยายก็จะปล่อยให้แห้งนะคะ เดี๋ยวยายจะมาตัดนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันค่ะ
ตัดสองร้อยเฉพาะตัว จังหวัดตัดสองร้อยเฉพาะตัว
หน้า เวทีกบก็ได้นะเวทีกบก็เปิด
เสร็จแล้วยายก็จะมาหั่นเป็นแผ่นๆเก็บนะคะ อันนี้ค่ะ จะมาหั่นให้เป็นแผ่นๆนะ เป็นก้อนก็ได้ค่ะ ใครจะทำเป็นก้อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ ความถนัด นะคะ เก็บไว้กิน กะ กะวันละช้อนชานะคะ ก็คือกะวันละวันละก้อนไม่ต้องเยอะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ ยายจะตั้งใจจะทำงาตัด แต่ครั้นี้ยายชอบกินถั่ว ยายก็เลยใส่ถั่วลงไปด้วย ก็เลยกลายเป็นทั้งถั่วตัดและงาตัด ผสมกันไป มีวิตามินทั้งสองอันเลยค่ะ ทั้งสองสูตร เขาก็จะออกมาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ ก็จะเก็บเอาไว้กิน ถั่วและงานี่คือสุกแล้วนะคะ เพราะว่าเราเอาไปอบแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เราเราก็เอาเก็บไว้กินแล้วแต่เรากะประมาณช้อนชาหนึ่งหรือกินทั้งแผ่นเลยก็ได้ วันหนึ่งอ่ะ กินงาช้อนชาหนึ่งอ่ะ แล้วเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ จะดีมากๆเลย เนี่ยค่ะ ก็จะได้แผ่นแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคน ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ อันนี้วันนี้ยายทำให้ดูแค่นี้นะคะ